สวัสดีครับ นี้เราก็ น่าจะเป็นตอนท้ายแล้ว นะครับ ในส่วนของการทำป้ายโฟมนะฮะงานแต่ง นะครับเป็นตัวอย่างนะครับที่ผมทำมาเป็นแค่ตัวอย่าง นะฮะ วิธีการอาจจะไปเปลี่ยนแปลงในส่วนตรงไหนก็ได้ที่ ที่คิดว่า สามารถทำได้ง่ายกว่า สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับ มันเป็นความยืดหยุ่นอันนี้ผมทำให้ดูว่าคนที่ไม่เคยทำเลยนะครับ ไม่ว่าตั้งแต่ขั้นตอนออกแบบขั้นตอนในการตัดนะฮะ ไม่จำเป็นต้องทำตามเป๊ะๆมันมัน สามารถพลิกแพลงได้นะครับ สามารถเอาวิธีการเนี้ยไปทำในป้ายรูปแบบอื่นก็ได้นะฮะ ป้ายเป็นรูปทรงอื่น เป็นตัวอักษรรูปแบบอื่นได้หมดเลยนะฮะ โดยใช้เครื่องมือที่ ที่มีนะครับ ครั้งนี้เนี่ย ก็ จะเป็นขั้นตอนท้ายคือการลงสี นะครับ การลงสีนะฮะ เมื่อเราได้ ได้โฟมมาแล้วเนี่ยนะฮะ เราก็จะต้องทำการแกะ ตัวกระดาษสีดำเนี่ยนะฮะ ว่ากาวแห้งแล้วเราแกะได้เลยนะครับ ต่อไปก็ผมก็จะแนะนำนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทาสีนะฮะ ก็จะมี นี่นะครับ สี พลาสติกนะฮะ สีทาบ้านเนี่ยฮะ ใช้ภายนอกภายในก็ได้หมดนะฮะ ผมใช้สีอะคริลิก สีน้ำอะคริลิกนะฮะ สีทาบ้านนะครับ สีขาวนะฮะ เลือกสีขาวมา เพราะว่ามันเป็นเนื้อสีที่เปลี่ยน เปลี่ยนง่าย เปลี่ยนตามสีใดก็ได้นะครับ แล้วก็มีพู่กัน กัน นะครับ เอาเท่าที่มีก็ได้ฮะ แต่ถ้าทาพื้นมันก็ถ้า เราเป็นพู่กันขนาดเล็กมันก็จะ ใช้เวลานานหน่อย นะฮะ แล้วก็ แม่สีนะฮะ แม่สีตามสีที่เราอยาก อยากทานะฮะ สีชมพูสีแดงนะครับ นะครับ สีน้ำเงินสีเหลืองซื้อแม่สีมาผสมนะครับ ครั้งนี้นี่ผมจะทาสี แดง ผมอาจจะต้องใส่ดำเพื่อ ให้สีมัน ซอฟต์ไปเบรกสีนิดนึงนะครับ อาจจะดำไปติดหนึ่งติดเดียวนะครับ โอเค สีนี่ก็เห็นที่เห็นนะ สีเนี่ย แปดสิบบาทผมทาไปงานนึงแล้ว ยังไม่หมดนะ โหเหลือแทบจะเต็มอ่ะนะครับ ใช้ได้นานเลย พู่กันก็ ผมมีอยู่แล้ว พู่กันมันของที่ผมมีอยู่แล้ว นะครับ สิ่งที่ผมซื้อมาเพิ่มอีกอย่างก็คือสีแม่สีน้ำเนี่ยนะฮะ ผมจำราคาไม่ได้ น่าจะยี่สิบห้าบาทมั้ง นะครับ ใส่ไปติดหนึ่งนี่ สีขาวเปลี่ยนนะเปลี่ยนเยอะมากดังนั้น เรา เราเทสีสีขาวเนี่ยใส่ ใส่ถ้วยที่ต้องการผสมก่อนนะครับ เมื่อใส่ใส่ไปปริมาณที่คิดว่าใช้พอแล้วเท่าที่ผมเห็นพื้นนั้นก็น่าจะประมาณ เกือบเกินครึ่งแก้วมานิดนึงนะเท่าที่ผมคิดดูนะครับ เพราะมันยังไงมันก็ต้องผสมน้ำด้วยนะฮะเอาสีขาวเนี่ยเทใส่แบบ สัก เกือบครึ่งแก้วก่อนเกือบครึ่งแล้วกันเกือบครึ่งแก้วนะฮะแล้วก็ ผมก็จะทำการเหยาะ สีแดงสีพื้นที่ผมต้องการทาคือสีแดงนะผมก็จะเหยาะสีแดง ผมก็จะเหยาะสีแดงไปทีละนิดนะฮะแล้วก็ ใช้ ด้ามพู่กันเนี่ยคน เหยาะไปทีละนิดแล้วใช้ด้ามพู่กันคนคน อ พอสีเริ่มเข้มขึ้นก็จะ เบรกด้วยสีดำไปสักหยดสองหยดนะฮะหยดเดียวอ่ะทีละหยดก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องการคือตัวเนื้อสีข้างล่างจากไอ้น้ำหล่อสีนะฮะ เอาเนื้อสีข้างล่างมาให้ได้นะครับ จริงควรจะหาอะไรตักนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปเอาช้อนมาตัก ผมก็จะใช้ตะเกียบไว้คนนะแล้วก็ช้อนเอาไว้ตักเนื้อสีนะครับเพราะว่า ถ้าเห็นก็จะเห็นน้ำหล่อสีไว้เพื่อไม่ให้สีแห้งนะฮะ กับเนื้อสีจริงๆอยู่ด้านล่างนะครับ เนื้อสีจริงๆอยู่ด้านล่าง โอเค โอเค นี้ก็ รอสีแห้งนะฮะ สีแห้งแล้วเนี่ย นะครับ เราก็จะมาดูตัวพื้นอีกทีว่า สีเรียบ หรือว่าเป็นด่างไหมนะครับถ้าเป็นด่างก็ เติมนะฮะ เติมด้วยสี อีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้รอแห้งก่อนแล้วก็จะมาดูกันว่าสีมัน โอเคไหมนะครับถ้า ใช้ได้ก็ จะมาทำตัว ข้างหลัง นะครับข้างหลัง เป็นสายห้อย เป็นสายห้อยนะข้างหลังนะครับ เป็นสายห้อยแบบนี้ ห้อยนะครับเพื่อเอาไปแขวนนะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูกัน เอาละครับ สีแห้งแล้วนะฮะ ก็ มันก็ยังมีความที่เรียกว่า ไม่สม่ำเสมออยู่ของสีนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เราก็จะทาทับมันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ก็ สีเนี่ยของเดิมยังใช้ไม่หมดนะครับ ผมก็ทำการเติมน้ำเปล่าลงไป เพื่อ เพื่อหล่อหล่อหน้าสีมันไว้ไม่ให้สีมันแห้งนะฮะ เราก็จะกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนใช้ก็คนก่อน ให้สีกับน้ำที่หล่อไว้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย โอเค เราก็จะทาอีกรอบหนึ่ง เริ่ม ก็ทาไปรอบหนึ่งนะฮะ เสร็จรอบหนึ่งก็เดี๋ยวรออีกสัก อ่า จริงๆก็หกชั่วโมงนะครับ รอมันแห้งสนิทนะฮะ หกชั่วโมง มาดูกันอีกทีนึงนะฮะ ว่าสีมัน อ่า เรียบเนียนไหมนะครับ โอเค แต่ผมคิดว่าคง ตอนนี้ก็เย็นแล้ว ถ้าหกชั่วโมงก็จะ โอ้โห น่าจะเที่ยงคืนได้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีนึง โอเค เอาละครับ ก็สีก็แห้งแล้วนะครับ สีพื้นก็เรียบเนียน มัน มันอาจจะถ้ามองไกลๆก็อาจจะไม่ลิ ก็อยากอาจจะเห็นอยู่บ้างนะฮะ ถึงความไม่เนียนแต่จริงๆแล้วพอมองไกลๆเนี่ยดูไม่ออกเลยนะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะมาทำตัวสายห้อย จากข้างหลังนะฮะ ทีนี้เราก็จะมาดูก่อนว่าอันไหนหัว อันไหนท้ายนะ นะครับ หัว ที่เรามาร์กไว้ อันนี้นะครับ หัว อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ หัว ท้ายที่มาร์กไว้ หัวนะ ตีคร่าวๆนะฮะ ตีเส้นคร่าวๆนะครับ หัวอยู่ตรงนี้ ครับ หัวอยู่ตรงนี้ เรา อันนี้คือกึ่งตรงกลางเนาะ ถ้าแบ่งตรงกลางเส้นวงกลมนะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลาง เราไม่เอานะ เราจะติด เหนือขึ้นไปหน่อย ประมาณนี้ ติดมาประมาณนี้นะครับ เพื่อให้สายมัน ห้อยจากทิ้งทิ้งทิ้งน้ำหนักลงข้างล่างนะฮะ เอาน้ำหนักข้างล่างลงนะครับ ให้ทิ้งน้ำหนักได้นะครับ โอเค สิ่งที่เราจะใช้ก็มี นี่ผมหา ที่เหลือนะตอนนี้นะ มี จริงๆควรจะใช้เชือก นะครับ นี่ผมเห็นมี เศษเชือกแบบพลาสติกอยู่เส้นหนึ่งจะเอามาใช้นะครับ แล้วก็ เศษโฟม สองชิ้น แล้วก็นี่ผมใช้เศษกระดาษเนาะ เศษกระดาษนะครับ ผมจะพับเศษกระดาษนี้ก่อน มาจากตรงปลายนะฮะ จริงๆถ้าเชือกหนาน่ะก็มัดจากเชือกให้เป็นปมได้เลย นะครับ มัดจากเชือกให้เป็นปมได้เลย เพิ่นว่าเชือกมันไม่หนาเนาะ ก็เลยต้องมาจากเชือกต่างหากนะครับ ใครจะทำแบบอื่นก็ได้นะ ไอ้ตรงติดเชือกนี่ ผมคิดขึ้นมาเอง นะครับ อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้นะ นี่มัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จริงพอมัดทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอาตัวโฟมเนี่ยติดกาว นี่ไว้อย่างนี้นะ แล้วก็นี่ก็ติดกาวนะครับ เวลาเกิดแรงแรงรั้งหรือแรงดึงนะฮะ มันก็จะติดปมเห็นไหมมันก็จะติดปม ถ้าเป็นเชือกล้นๆหรือไม่มัดปมอ่ะ ผมกลัวว่าเวลาติดไปแล้วปุ๊บ มันก็จะรูดออก ถ้าเกิดแรงรั้งมันก็จะรูดออกมานะครับ โอเค แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่ง ครับ ได้สองข้างแล้วนะครับ ก็จะติดอยู่ประมาณนี้นะครับ โดยมีตัว โฟมทับไว้ แปะกาวนะฮะ ทับไว้ โอเค โอเค นะครับ เสร็จแล้ว ครับ เราก็จะรอมันแห้งนะ รอแห้งก่อนสัก ผมว่าน่าจะมีสัก สองชั่วโมง สามชั่วโมงนะฮะ รอมันแห้งก่อน แล้วเราจะมา ติดตั้ง ครับ เอาละครับ อ่า กาวแห้งแล้วเนาะ นี่ เห็นไหมครับ กาวแห้งแล้วนะครับ ก็จะเป็น สำหรับห้อยแบบนี้ นะฮะ กาวแห้งแล้วก็จะห้อยแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้เพิ่มนะฮะ อ่า ก็จะใช้ตัว ตัวนี้ครับ เข็มกลัด เข็มกลัดนะฮะ อันนี้ผม ผมจะแสดงการติดตั้งนะ แบบที่ผมเคยติดตั้งที่โรงพยาบาลสงฆ์เนาะ ผมจัดงานที่นั่น นะครับ มันเป็นผ้าม่าน แต่เนื่องจากผมก็จะใช้ผ้าม่านที่ห้อง ที่ห้องผมเองนะครับ ในการ แสดงวิธีให้ดูนะครับ จะใช้เข็มกลัดกลัดกับผ้าม่านแล้วก็กัดกับตัว ตัวห้อยนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูกัน อย่างแรกนะฮะเราก็แทงผ้าม่านก่อนนะฮะในระดับที่เราที่สูงพอเนาะ นะครับ แล้วเราก็ ก็กัดแล้วอันนี้เห็นไหม อ่ะกัดทะลุแบบนี้นะครับแล้วก็เอา เอาเชือกนะฮะ ไปอยู่ด้านใน นี้ แค่ล็อกไว้แค่นี้เองฮะ เราก็ได้แล้ว เห็นไหมครับ มองมุมนี้เหมือนเบี้ยวนะแต่จริงไม่เบี้ยวนะฮะ ไม่เบี้ยวนะ นะครับเพราะว่าแนว แนวหัวเนี่ยยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแบบตรงๆถ่ายตรงๆนะแป๊บนึง เห็นไหม นะครับไม่เบี้ยวนะนะฮะ เราวางแบบนี้อยู่แล้วนะครับ นี้ นี่ อันนี้คือ mark หัวนะครับ mark ส่วนหัว ที่เราทำไว้เห็นไหมตรงนี้นี่ตรงนี้ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัส อ่านี่คือ mark ส่วนหัวนะฮะ นะครับจะอยู่ด้านบนแล้วก็ mark ส่วนล่างเห็นไหมฮะ ก็คือเป็นแนวตั้งฉากกันนะครับกับพื้น ถามว่ากัดอย่างนี้โอเคไหมก็ ง่ายนะครับ แต่แต่ในในในพื้นที่จริงนะฮะที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยมันไม่มีลมนะมันนิ่งมากเลย นะครับ แล้วก็การกัดแบบนี้เนี่ยง่ายในการจัดวางสมมุติว่ามันเบี้ยวเราก็เลื่อนได้นี่เห็นไหมแล้วก็อยู่ด้วยนะ นะครับหรือว่าถ้าเราเลื่อนกลับมา ครับก็ปล่อย อย่างที่ผมบอกเนื่องจากมัน มันติดเชือกเนี่ยเยื้องบนเนี่ยนะครับน้ำหนักมันจะถ่วงลงล่าง นะครับมันก็จะอยู่นิ่งถ้าไม่มีลมนี่ห้องผมมันมีลมเนาะเดี๋ยวผมลองปิดกระจกก่อน อันนี้ อันนี้นี่ผมแสดงตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ของจริงอาจจะติดสูงติดต่ำอันนี้แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ เราไปทาบก่อนนะฮะเราลองไปยืนในในในฉากที่เราต้องการติดเนาะไปยืนแล้วก็ลองลองวางดูว่าจะให้มันสูงขนาดไหน นะครับเวลาถ่ายรูปคนที่มายืนเนี่ยเราก็ถ่ายเห็นป้ายไหมไปบังป้ายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเค นี่นี่เดี๋ยวดูข้างหลัง วิธีติดติดแค่นี้เองครับ ง่ายๆอ่ะผมกดซูมแป๊บหนึ่ง นี่แบบนี้ฮะ นี่ฮะ ติดธรรมดาเลยฮะ ให้มันอยู่ ธรรมดามากๆนะครับ ครับ โอเค ก็ เรียบร้อยครับ ก็ขอให้ทุกคน ที่มีแผนนะฮะ อาจจะเป็นปีหน้าเพราะปีนี้เลยไปแล้วนะครับ ปีหกสามเลยไปแล้ว เป็นปีหกสี่ปีต่อไปนะฮะ ได้ ได้จัดงานสมใจนะครับ ไม่ต้องเจอปัญหา กับโควิดนะครับ โอเค คลิปการทำป้ายโฟมงานแต่งนะฮะ ก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีไอเดียดีๆ อาจจะมีไอเดียที่ดีกว่านี้นะฮะ นะครับผม ก็ สามารถทำได้หรือว่านำไปดัดแปลงก็ได้นะฮะ ที่ผม นำเสนอเป็นป้ายโฟมก็เพราะว่ามันมีต้นทุนที่ถูกมาก อุปกรณ์ที่ใช้ก็น้อยนะสำหรับผม มันใช้น้อยมากแล้วก็ ราคาถูก ใช้แล้วเนี่ย ยังไม่หมดเลยครับ สีก็ยังไม่หมด พู่กันก็ยังใช้ได้ต่อนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ